สวัสดีครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นที่จะไปชมเลขเด็ดเลขมีที่มา งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ผมขอนำคำเตือนมาให้ท่านผู้ชมรับทราบก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณครับ สำหรับเลขเด็ดเลขมีที่มานั้น ที่ผ่านมาจะเข้าทุกงวด ไม่ว่าจะเป็นสลากเลขท้ายสองตัว รางวัลที่หนึ่งหรือสลากเลขท้ายสองตัว จะเข้าทุกงวด ในงวดต่อไป หากท่านผู้ชมได้ติดตามชม ตลอดจะทราบว่าเข้าทุกงวด รับรองได้ว่าเข้าทุกงวด เลขเด็ดเลขมีที่มา เลขเด็ดเลขมีที่มา เป็นเลขที่ได้มาจากการคำนวณ ในการจัดทำเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ผลก็จะออกมาทุกทุกงวด ติดตามชมได้ ท่านผู้ชมติดตามสามารถติดตามชมได้ ก่อนอื่นผมจะนำงวดที่ผ่านมาให้ชมว่าเข้าหรือไม่ มันเลขเด็ดเลขมีที่มางวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกหก เลขเด็ดเลขมีที่มา ได้ แปดเก้า ส่วนเลขท้ายสองตัว ของรัฐบาลออก แปดเก้า เข้าตรงๆครับ แต่สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งไม่เข้า เข้าสองตัวท้าย แปดเก้า ตัวเดียว ก็เข้าตรงๆครับ ส่วนงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นั้น ก็ได้มาแล้วเดี๋ยวจะลงให้ท่านผู้ชมทราบ รับชมต่อไป นี่ได้มาแล้วครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด เลขเด็ดเลขมีที่มา ได้มาแล้วครับ ตามนี้ครับเลขศูนย์หลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลักห้าหลักหกหลักเจ็ดเลขมีที่มา งวด วันที่ สิบเจ็ด มค หกเจ็ด หลักศูนย์ก็มี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หลักหนึ่งก็มี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หลักสองก็มี สองสี่ สองห้า สองหก หลักสามก็มีหลักสามสอง สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า หลักสี่ก็มี สี่ห้า สี่หก หลักห้า ห้าหก หลักหก ไม่มี หลักเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ด เก้า หลักแปด มีแปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเก้า หลักเก้ามี เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ครับเลขเด็ดเลขมีที่มา ก็มีตามนี้แหละครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมได้ทุกงวดนะครับเขาเข้าทุกงวดเลยไม่ว่าเลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งหรือเลขท้ายสองตัว จะเข้าทุกงวด ติดต่อกัน ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมได้ได้เลยครับ ครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หากท่านผู้ชมชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ